เพชรบึงกุย ปีนี้มีน้องใหม่ เพิ่มมากมายเพราะทีมงานเราสร้างสรรค์ คนเก่านี้ขาดไปนักไม่ว่ากัน ที่สำคัญมีเบาหวานและความดันเอ่ย อีปุกลุกมันพาเป็น ละโอ้ ไปยัง ไอ้มึงแลนท่านกูก้อนนั่นก็ เอาอันนั้น นั่นก็ได้ ลบศูนย์ ก็จะสะหึงสะหวงเท่กูและถอกพุก สู้นี่ ไปแต่ต้นออกทางอเมริกาแต่เขาหวงเขาหึงนั่นน่ะ ไอ้ เอาซื้อๆแม่บ่ได้เห็นหยังแม่มูเจ้าหุ่นนี่แหละกับอีปูสี่กันแม่ เว้ยบ่เสียดอก ท่านบ่เห็นมันบ่หวงหรอกคน เอา โมโห และเป็นหมอลำหลายปีได้ แฟนคอยให้แรงใจ ทั้งไกลไกล นำโยส่ง จากใจของหัวหน้าวงเพชรบึงกุยเด้อพี่น้อง ยังอีกล่ะเหรอ จังสิล่ะคันอีหานี่มาคนหลงขอนรับรถจังเป็นแม่มันยัง ย้อนแรงเชียร์จะมันข้างหน้ารถไปเจิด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 ไปบ้านนี้ เช้าคณะเลยบอทอ เพชรบึงกุยเลยบอทอ สั่นงานต่อยเป็นฟัง ลาบเช้า บึงกุยสิเรนดัง ย้อนผู้ฟังซอยเชียไว้ ย้อนผู้ฟังเอ่ยซอยเชียไว้ กูเล็บประมา เอาละ เจ้าคนนี้จัก เอาคือศพ ว่ามันเป็นดนตรีกินโตเจ้า โอ้ยเด้น้ำเนี่ยมันสิขึ้นเพลงหนึ่ง <laughs> บทละครมาถึงตอนฮอดสาวก่อนรับในเรื่องบทแสดงกำลังเลื่อนต่อเนื่องความเศร้าเนาในรับบทใดพญาใหญ่ของเมืองมีทรัพย์สินเงินทองบ่มีความอ่อนบนสะอ่อนย่อมือขอไหว้วันท่ากันทั่วการแต่งตัวพ่อพันอินเพชรไทยลงมาใกล้หมู่คนแขกจนจนผลไฟเสนามีบุญญาความสุขถูกจะมีมาไกลยามจะไปเสียงรับเดินขึ้นเป็นก็มวนหูบ่นอความเจ็บหล่นหลอดด้วยผมเศร้าเนาในหักบ่ได้สมดังมโนหมายเขาทำไรความมักจังเมียนสังเขาให้ ที่เมาแม่มันอยากก็ย่ำกูล้ำเนี่ยเหรอ มันบ่มีสมาธิเนี่ย อุ้ยห่านี่เนาะ อดหนีนะ มันจะลามาขั้นมึงแห้งแก่พวกลง คัดขวางกูอีหลีว่ะ มันกูแลนมาหาแม่มึงอย่างไรเนี่ย กูอยู่สาวน้อย เขาเอิ้นกูมา นี่ หัวหน้าบักกุเท สวนเว้ยเป็นแม่มันเนี่ยบ่เศร้าสมเศร้าปากตะมาหอด เอาไหมเอาไหมนี่ก็ได้ มึงสวนกูอีกกูไม่อาเลย โอ้ยคำนางสังขันเท่าหัวใจยังลุงโอ้ยหัวตบพอตบแม่ครับนี่ นี่กูบ่รับแม่มึงหรอก มึงสิลงคนแล้วยัดได้ ว้าย อีห่านี่ กูว่าแปลกใจหรอกว่าคนเป็นอย่างจังสั่งกู มันเห็นได้กูด่า บ่รับดอกมึงรับรถ ว้าย ไว้ กูไม่ได้เครียดนะกูหุนหวยแมว <laughs> เอาเพลงกันนะแถวนี้จักบาทเนี่ย เพลงเอียงก่อนละกอมนางนอน กอมนางนอนเพลงเขาอีปอบมึง เอาฟังครับ จากรถแห่บึงกุยโปรโมชั่น สนับสนุนโดยส.บุรพาหีบทอง นอนเสียทีคนรักพี่จริงใจ เพื่อวันใหม่ จะได้ร่วมแรงแข่งขัน นอนหนุนตักซ้ายเอาเสียงขึ้นอีกนะลำพังรู้มาด้วยกันอีปุกลูกโอ้ย ลงแม่ มันออกไหม ให้ มึงโอ้ยมึงใหญ่กูด่ามึงแหละกูยันกูบาป โอ้ยสูขันไม่เล่นเล่นตลกที่อีปุกลูกปีคนก็จะหัวข้างนอก ที่ดี เกิดบักคักเลยเด้อ แต่ว่าให้ตุ๊กกูเล่นสองคน ผู้อื่นว่าต้องเอามาเล่นเพราะว่ามาเล่นใส่ไผ่บ่ได้ดอกอีปุกลูก บ่ มันเล่นใส่ผู้ใดบ่ได้ ผู้ใดก็เล่นใส่บ้านบ่ได้นะนอกจากก่อย กูกับว่าถ้าได้เป็นเบาหวานด้วยฮะ กูเป็นเบาหวานก็มา เอาอันเพียงกัน อันนี้ละความนั่งนอนเนี่ยสิร้องดีสิว่าสนใจมัน สมาธิ กะหักคือเก่านะฮะ
เช็ค
อันนั้นคือส่งดังดี
เช็ค one two โอ้ยเป็นนักผู้บอกดอก
เจ้าแต่
เอาช่วงนี้เป็นช่วงเศร้าเช็คนะครับ ขอบคุณยายเวอร์สเตอร์รูดสารอยเพชรแพงนะครับ
ครับ
กล่อมนั่งนอน นะครับมวลพี่น้องครับ
นอนเสียทีคนรักที่จริงใจ เมื่อวันใหม่ จะได้ร่วมแรงแข่งขัน นอนหนุนตักสายรักสายสัมพันธ์สู้มาด้วยกันลำบากยากจนในขาพี่ไม่ผลัก ที่รักอย่าชะงนหนุนตักชายจนจนแต่จะทนสู้เพื่อนาง มันใหญ่มันเศร้าบ่ จงฟังบางสมฟังบางพี่เบาด้วยสันตือจะมือแน่นแทนอยู่หักหลายเบาพื้นนายขันแมนไพ่พานเสียหันใจแทนเพชิงปกป้องนอนสนองไพ่พานบ่ผ่านหานี่ท่านแต่เขามาเบาสู่ฟังเมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพระราติดตามนางสีดาในดงป่าทรมานหนังสือที่เคยเรียนรามเกียรติ์ที่กล่าวขานรักแท้ใครทนทานจนพบผ่านอย่างสมใจแต่ก่อนนั้นต้นขามดูสวยงามมีใบใหญ่ พระรามพระกลางไผ่ใต้ต้นไม้ต้นนั้นเลยสีดาสุดที่รักนอนหนุนตักต้นนางเชย ราตรีจนล่วงเลยจนป่าสางสว่างนาน รักมากเมื่อลูกผมเห็นนางตรมยิ่งสงสารเห็นว่านอนนานนานจะปลุกนางฉันเกรงใจและแผลงซ้อนยิงขึ้นฟ้าบนเมฆามีเมฆไหลเป็นฝนลงทันใดตกผ่าใบ ตกผ่าปากอีปุกลุก เป็นข้าวหมุนใบขามเสาใหญ่เรือใบหน่อยๆแค่แล้วนี่เอานี่ต่อมาเสือบอล่าไอ้สิวานิทานหักเจ้าป่านมรามหักสีดาหน่อยลมหนาวจ้อยเดือกมาสุขมพีสิพื้อประตุมไม่นอนได้อุ่น นอนนอนนอนน้องเอ๋ยจะได้อาวร จะออดอ่อน จะงอนให้มีปัญหาสู้เถิดน้องพระพรหมท่านสั่งเรามาผู้บุญนำพาชาติหน้าเราไม่ ห่างกัน อันนี้ก็แต่แขกบ่มากอาจจะบอกปวดให้มันแล้ว บุญสู้บุญวาสนาใด คงใดห่วมกระเดหักเจ้าเดจังได้แพ้เจ้าลายนอนสบายหลับตาสนอง อย่ามองหัวใจ ขันมี อาย แต่เป็นโรคต่อมันนี่ปอดหยิบมือก็พอได้ มันงอนิ้วพอเขา เอาละเสียงดีเลยพอแห้งเลยอย่าลองหลายเลยถอมันเปียง